สวัสดีนะครับ อยู่ที่ร้านเฮียไวโรจน์นะครับ เดิมบางนางบวชนะครับผม มีของแปลกๆมาอีกแล้วนะครับ รถ พวน รถพวนยันมานะครับ นั่งขับ
แปดนะ ไปเลยไป ลูกน้าใหม่
เอ้ยผมว่าเอาไปปั่นนาได้นะเนี่ย เนาะ
ได้ได้อันนี้ส่งได้
ปั่นนาได้นะเนี่ย
ผมส่งก็ปั่นได้แล้ว
เออ
ใจเย็นเฮียเดี๋ยวจะพวดเข้าไปเอา
เฮียก็ยังขับไม่ค่อยเป็นนะครับ รถ มีกระบอก กระบอกไฮดรอลิกยกหางนะโอ้ย อ๋อไปโซ่ปั่น ขับสอง
เออ
<laughs> สำหรับคนแก่ก็ <laughs> ที่ไม่อยากเดินนะครับ มีแบบนั่งขับด้วยนะครับ เอ้ย โอ้น่ารักมากเฮียวันนี้เฮียอันนี้เองเลยนะครับขับเอง <laughs> เดี๋ยวจะเข้าไปจอด เดี๋ยวผมบอกเบอร์โทรก่อน แล้วท่านใดหาเบอร์โทรนับศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก สี่ สาม หก สาม หกนะครับ เฮียไพโรจน์ตลาดนางบวชครับร้านรถไถสยามเกษตร
ซื้อแล้ว
อันนี้กี่หมื่นนะเฮีย
หกหมื่น เจ็ดหมื่นหกหมื่นพอหกหมื่น
หกหมื่นพร้อมใช้งาน
ใช้งานเลย แล้วแล้วคันนี้แค่
คันนี้ขายไปแล้ว
แสนแปดห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน
สตาร์ทติดไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยันมาเหมือนกันด้วยเฮ้ย ยังนิ่มอ่ะ
ดีเซล
เบนซิน ดีเซล ดีเซล
ดีเซล เอออย่างนี้เขาท่าดีอะถ้ามีต่อเติมหลังคาสักหน่อยผมว่า เฮียระวังนะ ชนแล้ว แท็กยางนะครับ
นิ่มๆมันดัง
เอ้ยแสนแปดห้านะครับ แต่ว่าขายไปแล้วเด้อ
ไปใช้แล้ว
<laughs>
ไปปั่นมาเท่าไหร่
ไปปั่นเมตรหกสิบ ตัวเดินสิบสอง <laughs> เฮียระวังรถนะ โอ้ สุดยอดไปเลยนะครับคันนี้ใครซื้อไปนะ
อันนี้ยังไม่มีใครเอาใช่ไหมอ่ะ จับทางครับ
ใครเนี่ยซื้อไปเนี่ยถือว่ารู้จักซื้อรถจริงๆเลยนะครับ โอ้โห
ระบบดีมาก
ถ้าลุยลมลมน่ะเนาะพี่เอยกล้อได้สบายเลยไม่ต้องกลัวติด
ระบบดีมาก
แล้วน่าจะมีมาอีกไหมเฮีย
มีมาเรื่อยๆมีมาเรื่อยๆ
ไหนเรื่อยเลย
โอ้เดี๋ยวจะมีมาอีกนะครับคันนี้
ไปด้วยเนี่ย
โอ้ เฮ้ย โอ้เป็นปรับแบบไฮดรอลิกปรับแขนแบบไฮดรอลิกนะครับ สามารถปรับขึ้นลงได้ซ้ายขวา
ไม่ได้เลยไม่เฮีย ไหนอีกนะเวลาที่เราไปข้างในนะ
เฮ้ยชอบอันนี้อ่ะ <laughs> มันเอียงได้นะครับ
เก็บพวกนาตัดตัดมา อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังขานะ
นี่นี่นี่มีกระบอกเยอะอีก
อ่าเพื่อนเยอะ
เออว่ะเขาท่าดีว่ะ
เครื่องมันประมาณกี่แรงเนี่ย
นี่อ่า อ่ายี่ยี่สองแรง
นี่ ยี่สิบเอ็ด
แต่จริงๆไม่คือญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
มันจะเอาแรงม้าต่ำสุดเป็นเป็นตัวตั้ง
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นไทยจะเอาแรงม้าสูงสุดเป็นตัวตั้ง
อ๋อ
ไอ้นั่นจะเมืองไทยคือยี่สิบสี่ถ้าญี่ปุ่นคือยี่สิบเอ็ด
อ๋อ อ๋อนี่นะครับ
แต่เราก็ตีตรงกลางอะยี่สิบสองยี่สิบสามเอาไว้
ผมว่าใส่ใส่ผานไถได้นะเนี่ย
ได้เลยได้บันไดได้
เนาะพี่เอ
มีผ่านไหมเฮีย
ตัดหญ้าได้
เนาะ
มีผ่านไหม
ไม่ตัดหญ้าได้
เออตัดหญ้าได้
ใส่ผานจานได้
เออใส่ผานไถอ่ะผมว่าได้เลยนะเนี่ย
ใส่ได้เลย ได้เลย
โอ้
ตัวนี้ตัวนี้น่าใช้
เหมือนยันมานะครับ
สุดยอดไปเลยนะครับ
เฮ้ย
ถือว่า
เปิดเปิดเครื่องอ่ะ
ถือว่าสุดยอดมาก
ดีเซลนี่ไงดีเซล
เอ้ย
ติดเบาะหรือเปล่าเฮียนี่
ติดเบาะ
เออ
เออ
โอเค
เอ้า
โอ้
เฮียก็โหดเกิน
กิ๊บเลยเรื่องสวยมาก
โอ้โหเครื่องสามสูบ
ให้สันตูดยันมาก
สูบยันมา
ดีเซลตัวนี้น่าใช้ตัวนี้นะ
ยี่สิบเท่าไรแรงนะ
จริงๆยี่สิบสองแรงเออเขาเรียกยี่สิบสองแรงบางคนก็เรียกยี่สิบสี่บางคนก็เรียก
ยี่สิบสองแรง
สุดยอดไปเลยนะครับคันนี้
อยู่ในยี่สิบสองแรง
ครับ
<laughs>
ความเมตรแปดสิบมันจริงๆนะ
อ๋อนี่ไม่แปดสิบ
เออมันจริงๆไม่ได้หกสิบจริงๆเมตรแปดสิบวัดแล้ว
ครับ
เมตรแปดสิบ
วัดได้เมตรแปดสิบ
จริง
วันนี้ไม่แปดสิบ
อืม
มันตีหนึ่งหก
ผมก็ได้ยินไม่แปด
แต่ว่ายาวมากครับ
หนึ่งเมตรแปดสิบ ก็เนี่ยหย่อนสองเมตรนิดเดียว
แต่ว่า
ครับ
ผมชอบตรงนี้เลยเฮียมันเอียงได้นะ
มันปรับปรับองศาซ้ายขวาได้
เพราะว่าขายไปแล้วนะครับคันนี้
แสนแปดหมื่น
แปดหมื่นห้าพัน
ห้าพัน
ขายไปแล้ว
แต่ว่าขายไปแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวมีมาอีก
ลูกค้าแล้ว
ฟังฟังดีๆนะครับขายไปแล้วนะ
นี่นี่คันที่นี่ขายไปหมดสามสี่คันแล้ว
โอ้แต่ว่ามีมาเรื่อยๆนะเฮีย
อืม
มีมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเพราะญี่ปุ่นตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุด
ครับ
ครับ
มันไม่ติด
ผมว่าลุยลมๆแล้วสบายเลยแหละนะ
น่าจะมันนะเนี่ย
แล้วก็
ตัวนี้ตัวนี้นะ
สามารถไปใส่ตัดหญ้าได้แล้วก็ไถได้นะครับ
ใช้ได้ใช้ได้
เพราะว่ามันระบบมันก็ อันนี้เลยอ่ะ
นี่ก็โฟวินนี่ก็
อันนี้อันนี้อันนี้โฟวินเหรอเฮีย
เออยันมาเนี่ยแต่วันนี้ยันมามาเยอะ
ครับ
เออเนี่ยยันมาโฟวิน
อ๋อขับสี่
ขับสี่
ขับสี่อีกแล้วพี่เอ
นี่ ที่ลูกค้าพิสัทที่เบตงมาซื้อนะ
เป็น
เบตงพันเจ็ดร้อยโล
อันเจ็ดโลวิ่งมาซื้อนี่
เออนี่
อันนี้
ผม จริง
อันนี้เท่าไหร่นี่เฮียคันนี้
หนึ่งแสน
หนึ่งแสนพอดี
ไอ้แสนหนึ่ง
นี่คันใหม่นะพี่สันที่ขายเนี่ยมาขายหมดแล้ว
อันนี้คือคันใหม่อีกแล้วนะครับท่านผู้ชม
เออที่มันอยู่ไปวันนี้คันใหม่เพิ่งมา
แสนบาท
หนึ่งแสน
หนึ่งแสนบาทไทยนะครับ
ไอ้ต้น
นี่นะครับ
สี่ล้อยางเยอะใหม่เยี่ยมหมด
ขับสี่
เอาเฮียมันมันเนี่ย
หมดเลย เนี่ยยาง
อันนี้อะไรยกยกเข้าไป
เบรกเบรกมือ
อ๋อเบรกมือ
แต่ว่าคันนี้ไม่ดำ ดำมาคันนี้
ฮะ
คันนี้ยกดำไหมอะ
อันนี้ไม่ไม่ทำไม่ทำ
คันนี้ไม่ได้ดำนะครับ
อันนี้เป็นเครื่อง
เครื่องยันมากแผ่นแรง
เครื่องนอกเลย
เครื่องนอกเครื่องนอกสตาร์ทกุญแจ
นอกครับยันมาแปดแรงเครื่อง
ครับแล้วแต่ระบบ direct direct ด้วย
นอก
direct ด้วยนะ
ฮะ
direct ด้วยระบบ direct ด้วย direct นะครับ
อ๋อเออใช่
เป็นไดเรกเป็นเจ้าพลังแต่ว่าเป็นไดเรก
เออเป็นเป็น direct ตัวนี้ direct ตัวนี้
อืมเป็นเครื่องนอกดีนะ
เป็นเครื่องนอกนะครับ
นี่นี่ direct ครับตัวนี้ direct
ครับ
ตัวใหม่
เออเครื่องก็ไม่เคยเห็นนะครับอย่างนั้น
ตัวนี้หนึ่งแสนบาทไทยนะครับยังไม่มีคนเอา
ยังไม่มีคู่ครอง
เพิ่งมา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 ลง
เพิ่งมาแต่ว่าตัวนี้ เอาไปแล้วแต่ว่า
ขุบ
ไปตัวนี้อันนี้หกหมื่น
ขุบขุบ ขุบขุบเท่าไหร่นะเฮีย
เอ่อถ้าเกิดสมมติถ้าราคาในร้านถ้ามันมีเม็ดห้าสิบเม็ดสิบเอาหมื่นเดียว
เมตรห้าสิบหนึ่งหมื่นบาท
เออแล้วก็ทำสองเม็ดหมื่นพัน
สองเมตรหมื่นพัน
ถูกที่สุด
ส่งทั่วประเทศ
แต่ค่าส่งไม่เกี่ยวนะแต่ว่าส่งให้เสร็จ
ค่าส่งไม่เกี่ยวอ่าค่าส่ง
เออนี่คือราคาหน้าร้าน
เดี๋ยวมีคนถามผมเยอะมากค่าส่งอย่างไปอีสานประมาณกี่พัน
อีสานประมาณพันห้าสองพัน
อ๋อประมาณพันห้าถึงสองพันอ๋อนี่นะครับ
ไม่เกินสองพัน ไม่เกินถูกป่ะส่งกันมาซื้อเองไม่ต้องตีรถมาเลย
คูบ เมื่อวาน เมื่อวานนี้มีคนจากศรีสะเกษโทรมาหาผมนะครับ
ถ้าเม็ดห้าสิบ
ขุบปืนใหญ่คู่เลยนะผมก็ใช้อยู่นะครับ
หมื่นหนึ่งถ้าสองเม็ด
มีบริการส่งให้ทั่วประเทศนะครับ
ถ้าสองเม็ด หมื่นพันอ่า
นี่นะ
ราคา
ก็มีบริการส่งก็ค่าส่งก็อย่างไปอีสานก็ประมาณพันห้าถึงสองพันบาทนะครับอ่าสำหรับราคาขุบก็ อ่าถ้าสองเมตรหนึ่งหมื่นหนึ่งพันอ่าถ้าเกิดว่าขุบเมตรห้าสิบก็หนึ่งหมื่นบาทนะครับ โอเค ผม
มันทำได้ฐานมาก
ชี้เป้าให้แล้ว <laughs> อันนี้ก็ จะเอาเครื่องไปส่งนะครับ <laughs> แกะกล่อง โอ้ลูกค้ามาเต็มเลยนะครับ นั่นร้านตลอด โอเคครับ เดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ